เคยกระทำตัวใจของอาย
ไม่ยัง
ที่เธอสมุนอกแตกสลายต้องทนโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยฟังหน้าฟังหลังมาเหอะ
เอากองว่าได้นัดกัน
โอ้ยพอลูกไปเลยมากจะมาอย่างเราเว้ย
เพิ่นก็เลยสิว่าบ่ได้ซ้อมเสียกันเห็นไหม
บ่ซ่อมก็จะปืนน่ะซ่อมแต่ว่าเจ้าน่ะไปใส่จังบ่ซ่อมน้ำมูแต่เอา
เอา ซ้อมหาที่แตกอีกแต่มางานกับแต่มาหอดงานกับทุ่มหนึ่งพอแห้งอยู่
โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
ค่ะ
ทักทายพี่ทักทายน้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับแฟนๆเป็นกำลังใจกับพวกเราอ่าพูดผู้บ่าวเอิญอยู่ตั้งผุด ขอบคุณครับขอบคุณน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกความหักความแพงมาพอพี่น้องรักมากนาหลายตากลับมาเทือที่สองพี่น้องก็ยังเป็นกำลังใจคือเก่า
ผู้ใดล่ะเออ ค่ะ
ขอบคุณทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับมือนี้มาหลายครับอยู่ในเครือสาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลิน Official ครับขอบคุณหลายๆเด้อเอามาที่นี่ฝากพี่ฝากน้องมีในสิบอกกับพี่กับน้องฝาก
เอาตอนนี้เริ่มแน่นสังกะสีแล้วเดี๋ยวพอ
ตอนนี้เริ่มแน่นสังกะสี
พี่น้องแถวสมุทรปราการแถวบางพี่เฮาว่าว่าสิมารอบใดเพิ่นจะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
แม่น ครับผม
มื้อนี้ก็สิอบอุ่นคักอยู่ดอกเพราะว่าฝนสิบ่ตก
อ่า อยากได้เอา
รอบอันรอบวันอบอุ่นที่กันแต่ว่าอบอุ่นแบบเปียกๆนะคะ เพราะเปียกธรรมดาข่อยเป็นไข่อยู่สองอาทิตย์
โอ้ย
มันคุ้มค่าแต่อบอุ่นจะมันเป็นแต่ตั้ง
คุ้มค่า เอา มีเพลงไหนฝากพี่ฝากน้องวะ
ฮะ
เพลงฝากพี่ฝากน้อง
เพลงหนูนี่สิ
เออ
ให้ร้องอยู่บ่
วายจังหน่อยกันหนาว
โอ้ จะมันเป็นแต่ตั้งใส่ไทยพี่น้องข่อยมาบ่ขอเสียงพี่น้องทั้งบุรีรัมย์มาบ่ค่ะ
ปาด พี่น้องบุรีรัมย์
ตายที่จังแลนมาไกลเถอะ
เอา โอ้ย ไปหาเอาเอาเอาวายจังหน่อยวายจังหน่อย
เพิ่น เพิ่นถามพอดี
ทางมังเลย
เอาขอเสียงคนยังไม่ได้เงินดิจิตอลหน่อยเร็ว
เนี่ยเขาเจ้าคือว่าออกแล้ว
เอามันเหลือหลายแต่พวกท่านจะได้ไหม จังสี่พอ
เป็นยังไง
ขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่พวกท่านจะได้เงินดิจิตอล
อ่า
ก็ต้องไปอิจฉาซุ่มใดแล้วเด้อ
อ่า
ตอนนี้ซุ่มใดแล้วนี่ใส่หนีเบิร์ดละค่ะมือนึงอะนะ
อ่ะเอาเงินดิจิตอลนะเพื่อนเนี่ย
ไทยสุรินทร์
เอออาบุรีรัมย์จับมือกันหน่อยเออ
ค่ะ
โอ้ดีใจหลายครับผมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผมเอามาหาหนาหาหลังก็มาเป็นกำลังใจจังสี่เด้อ
ค่ะ
เออผู้เอาเงินกับกำเอากำเอา
อืม
เออรวยตายได้ไหม
ว่าไม่อย่างดอกผู้เพิ่น
เนี่ย
ผู้เพิ่นใจดีผู้เพิ่นเห็นเฮามาดูต่อดูน่ะผู้ละคนก็ว่าเอามารอบก่อนกูให้มันแล้ว
เออ อ่ะ
เอารอบนี้ผู้ใหม่ผู้ท่านได้ให้ผู้ใดผู้ท่านได้ให้เฝ้ามาให้เด้อ
เอาไปเอาอีก
จ้า พอที่บุรีรัมย์
ฮะ
บ้านคอยนี่ดิพอ
บุรีรัมย์บ้านเจ้า
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม เออเอา
อ่าข้างหลังเนี่ยเคิมเนี่ยค่ะตอนนี้พวกข่อยกำลังหอบเอาเงินอยู่
อย่าปากมาเลยที เอามืออื่นนี่ไปพบพ้อกันทั้ง ระยองครับมาบตาพุธครับผมเออเบิ่งนานแล้วนาเออน่ารัก ดีใจอยุติเพิ่นว่าน่ารัก
เอา ผู้ใดก็ว่ามันหันน่ารัก
นี่เด้
ผู้นี้คือผู้นี้น่ารัก ผู้นี้น่ารักรู้แต่ว่าผู้ข้างๆเนี่ยนาเผาแล้ว
ส่วนมากกระจอกกระบางสิล่ะ กระจอกว่าแต่ผู้เฒ่าใกล้ใกล้จิตตายแล้วเท่านี้ว่าซั่นเพราะท่านโดนผู้เฒ่าไปงานเพิ่นซ้ำ อ่ะดีใจกับพี่กับน้องยังมีการแสดงอีกมากมายครับผมหลากหลายที่เราจะนำมาให้กับแฟนๆครับได้สนุกสนานสัมผัสกันสำหรับค่ำคืนนี้ทุกๆการแสดงเนาะเหมาะเป็นความมวลความซื่นฝากพี่ฝากน้องอันนี้น้องบอยเบิกบานครับปีนี้มาสังกัดกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับฝากไปอีกหนึ่งศิลปินครับแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับในช่วงเวลาต่อจากนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนำพามิรักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับ